สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบี้บอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้นะครับแมงกาบี้ก็จะมาบอกข่าวกับ FC เนาะนะครับคืนนี้เวลา2 ทุ่มตรงนะครับ อย่าลืมไปรับชมคลิปสัมภาษณ์เต็ม น้องต้นข้าวและคุณย่านีด้วยเนาะ นะครับที่ทางช่อง YouTube ต้นข้าวสุปรียา Official นะครับทุกท่าน ทุกคนครับนี่ครับน้องต้นข้าวนะครับบอกว่า ก็พ่อแม่แม่จ๋าจำได้หรือเปล่านะคืนนี้24 กรกฎาคม 2568 เรามีนัดกันเวลา2 ทุ่มนะครับทางช่อง YouTube ต้นข้าวสุปรียาน้องต้นข้าวเนี่ยให้ลิงก์ ที่ YouTube มาด้วยจิ้มเข้าไปที่ตัวหนังสือสีน้ำเงินภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็จะไปถึงที่ช่อง YouTube น้องต้นข้าว ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องหนูไว้กด ที่ลิงก์นี้ได้เลยนะคะรีบกดเลยค่ะความบันเทิงรออยู่แน่นมากแล้วพบกันนะคะพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่รักของหนูต้นข้าวสุปรียานะครับทุกคนนะ นี่น้องเพิ่งโพสต์เมื่อ45 นาทีนี่เองนะครับโอเคนะ โอ้น่ารัก นี่ใครอะใครเอ่ย ใครทำไมน่ารักขนาดนี้นะครับ ต้นข้าวไงจะใครล่ะนะครับ น่ารักมากๆเลยทุกคนนี่ดูท่านั่งเขานะครับ แล้วก็โลโก้สีม่วงประจำตัวของน้อง นะครับน้องใช้โลโก้ต้นข้าวสีม่วงนะครับตัวนี้นะ เป็นโลโก้ของน้องนะครับ ยิ้มสดใสแบบนี้ ชื่นใจพ่อพ่อแม่ FC เลยเนาะ มานะครับเราก็มาดูคอมเมนต์น่ารักน่ารักของพ่อพ่อแม่แม่แม่ FC กันบ้างนะครับ กดกระดิ่งรอแล้วครับไม่ลืมแน่นอนครับน้องต้นข้าว ใครเนาะทำไมน่ารัก <laughs> ต้นข้าวใช่ไหมปู่หมู FC อยู่พิจิตรนะครับFC พิจิตรนะครับ รอดูน้องต้นข้าว จำได้คืนนี้2 ทุ่มโอ้อยากดู FC เชียงรายนะครับ FC เชียงรายเนาะ รอแม่สาวน้อยที่น่ารัก รอดูอยู่นะครับ ตั้งนาฬิการอเลยต้นข้าวช่อง YouTube นะฮะนี่บอกเลยว่า2 ทุ่มห้ามไปไหนครับคุณเข้าไปดูในช่อง YouTube ได้เลย นะครับ รอมานานแล้วหนูตั้งแต่มีหนูขึ้นมาทีวีพังไปแล้วหนึ่งโทรศัพท์หนึ่ง <laughs> ยังไม่นับที่จะพังต่อโอ้โหเดี๋ยวนะ ไอ้ที่มันพังเนี่ยเกิดจากอะไรครับ <laughs> เป็นเด็กน่ารักธรรมชาติแบบนี้เป็นนานๆนะ ตาหวานเชียว <laughs> ตาหวานเชียวนะ จำได้จ้ารออยู่นะ เมื่อไหร่จะทำเพลงให้ FC ได้รับฟัง นะครับ พ่อจะรอไปดูลูกที่โรตัสมินบุรีจ้า น้องต้นข้าวน่ารักและสวยขึ้นนะคะพักผ่อนเยอะๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะพี่เป็นห่วง จำได้แล้วค่ะนี่เห็นไหม FC อ่ะตั้งหน้าตั้งตารออยู่แล้วนะครับเพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าน้องก็ไม่ได้มีโพสต์เรื่องงานอะไร นะครับก็คิดว่าวันนี้น้องน่าจะไม่มีงานอะไรนะครับผมเพราะว่า ถ้ามีอ่ะน้องก็ โพสต์ในเพจแล้วว่าต้องมีงานนะครับแต่พรุ่งนี้ชัวร์แน่นอนนะครับที่ ศาลหลักเมืองนะครับเจ้าพ่อสวนแตงใช่ไหม นะครับที่สุพรรณบุรีนะทุกคนนะพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวทางแมงกะบี้เองก็จะได้เตรียมตัวเดินทางไปรอก่อนล่วงหน้า1วันนะครับคือคืนนี้ แมงกะบี้จะเดินทางไปที่ศาลหลักเมืองที่เพื่อที่จะไปรอเพราะว่าผมมอเตอร์ไซค์ผมช้า นะครับก็ต้องบอกกับ FC ว่าผมมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมจะขี่ ไปถ่ายน้องเนี่ยในบริเวณที่ไม่ไกลมาก นะครับ จังหวัดใกล้เคียงได้นะครับที่มันไม่ไกลมากอย่าง เราอยู่กาญจนบุรีเราอยู่ตรง ท่าม่วงอำเภอเมืองพนมทวน ขี่ไปสุพรรณได้นครปฐมก็ได้นะครับ จังหวัดชัยนาทก็ได้นะครับ คือในบริเวณที่มันไม่ไกลมาก ถ้ามันไกลมากก็ อาจจะต้องอาจหรอกต้องขอความช่วยเหลือจากพี่ชัยแล้วก็ป๋าหยดนะครับให้เอารถมารับนะครับประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าผมเองก็ได้บอกล่วงหน้าแล้วนะครับว่าวันที่27เนี่ย ให้ป๋าหยดเนี่ยมารับนะครับเพราะว่าน้องมี2งานก็คือ ว่าการอำเภอท่าม่วงใช่ไหมแล้วก็พอร้องเสร็จเนี่ยก็ไปจบกันที่ วัดจุฬามณีอำเภออัมพวันจังหวัดสมุทรสงครามนะครับอันนั้นคืองานที่2วิ่งจาก ท่าม่วงไป อัมพวันนะครับ แล้วก็วันที่29นะครับ29ก็มีงานนะครับ ก็ตามนี้นะทุกคนเนาะนะครับผมแต่วันนี้แมงกะบี้ไปสุพรรณ แต่ว่าแมงกะบี้จะ แวะไปไหว้แม่พุ่มพวงก่อนนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาไปไหว้แม่เลยหมายถึงเราบนบานเอาไว้ตั้งแต่แรกๆเลยที่ แมงกะบี้ไปถ่าย น้องต้นข้าวแจกน้ำส้มน่ะวันนั้นเป็นวันแรกแล้วผมก็ไปบนบานกับแม่พุ่มพวงขอ 300,000 ซับแล้วก็ได้ทันทีเลย ก็วันนี้จะได้ไปไหว้แก้บน นะครับซื้อพวงมาลัยซื้อ ของไปทำบุญให้กับแม่พุ่มพวงนะครับทุกคน หน้าตาอิ่มมากๆน่าจะพักผ่อนเต็มที่นะครับนี่ FC คอมเมนต์มาที่น้องต้นข้าวเนาะใช่ไหมน้องหน้าตาอิ่มเลย นะครับ ทำไมวันนี้เวลาเดินช้าจังเลย อยากเร็วใช่ไหมทุกคนอยากเร็วใช่ไหมใครมีนาฬิกาอยู่นาฬิกาเข็มนะ จับมันหมุนเลยครับ ได้ดั่งใจแต่เวลาโลก ไม่ไป <laughs> นาฬิกาเข็มแล้วจับหมุนเองได้แต่เวลาตามความจริงมันไม่ไปให้ มันไม่ช้าหรอกครับ วันหนึ่งมี24ชั่วโมงก็ถือว่าเร็วแล้ว นะครับถ้าวันหนึ่งมี100ชั่วโมงอ่ะอาจจะช้ากว่านี้อีกนะครับ นี่ รอให้ถึงเวลาเร็วๆจ้าแน่นอนครับวันนี้ผมว่าหมื่นแตก นะครับหมื่นแตกแน่นอนนะครับทุกคนนะฮะ หนึ่งในนั้นมีแมงกะบี้อยู่ด้วยนะครับหมื่นแตกแน่ๆ นะครับ เพราะว่า ทางช่อง YouTube น้องน่าจะปล่อยเป็นแบบ คลิปวิดีโอแบบพรีเมียมนะครับเหมือนที่แมงกะบี้ทำ นะครับแน่นอนครับเป็นหมื่นแน่นอนนะครับ ค่อยๆเจริญเติบโตนะลูก <laughs> อย่าก้าวกระโดดลูกยังมีเวลาอีกเยอะทั้งเรียนทั้งร้องลุงจะไปดูหนู27วัดจุฬามณีอ๋อจะไปรอที่อัมพวันนะสมุทรสงครามนะโอเคนะ FC ชาวสมุทรสงครามเตรียมต้อนรับน้องต้นข้าวสุปรียากันนะเยอะๆนะครับ แมงกะบี้ก็ไปด้วยนะครับ คืนนี้จะรอชมนะครับน้องต้นข้าวไม่ได้ดูหลายคืนแล้วคิดถึงจังเลยนะครับนี่ก็บอกแล้วว่าคิดถึงมากๆนะครับ อยาก เข้าไปดู อะไรนะเข้าไปดูยากต้องมีรหัสอะไรอีกเยอะแยะทำให้เป็นไม่ยาก นะครับ FC ก็แค่ กดติดตามช่องน้องต้นข้าวให้เจอ ทาง YouTube นะทางเพจไม่มี นะครับลงเฉพาะ YouTube นะครับ ไปกดติดตามน้องต้นข้าวให้เจอก่อน นะครับ แล้วจากนั้นเดี๋ยวรอเวลา2 ทุ่มเดี๋ยวน้องก็ปล่อยวิดีโอมาก็เข้าไปดูได้เลย นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าช่อง YouTube น้องต้นข้าวดูฟรีจ้า ขอเพียงแต่ว่า กดให้เจอน้องต้นข้าวแล้วเข้าไปดูเวลาตามที่กำหนด แล้วจะเจอเดี๋ยวถ้าใครไม่เจอเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวผมช่วย นะครับใครไม่เจอเดี๋ยวผมช่วยครับเดี๋ยวผมจะ ให้บอกว่ากดเข้าตรงไหนถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวพิมพ์เดี๋ยวส่งลิงก์ให้นะฮะ เดี๋ยวนะ โอเค รอชม รอกดไลค์กดแชร์จ้าลูกสาว ต้นข้าวลูกสาว ที่ดาลูกทุ่งไทยกาญจนบุรีมีงานแสดงวันไหนเอ่ยนะครับ ก็พรุ่งนี้ไงวันที่25ศาลหลักเมืองสุพรรณบุรีนะ FC บอกว่าไม่ลืมจ้าอยากให้2 ทุ่มแล้วใจเย็นๆตอนที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ยบ่าย 3อยู่เลยใจเย็นๆนะครับอีกกี่ชั่วโมงเนี่ย4 โมง5 โมง6 โมง1 ทุ่ม2 ทุ่มอีก5 ชั่วโมงนะฮะ อีก5 ชั่วโมงรอหน่อย FC นะครับแหมผมก็อยากให้ถึงเหมือนกันแหละนะครับแต่เย็นๆนะครับคือเราต้องทำอะไรอย่างอื่นด้วยนะครับเดี๋ยว2 ทุ่มปุ๊บผมทำอะไรไม่เสร็จนะครับแค่นี้ผมก็เลทเวลามาเยอะแล้วครับนะ จริงๆอ่ะบ่าย 3ว่าจะเดินทางไปสุพรรณแล้วเนี่ยเลทเวลาอีก คือมันไม่ทันไงเรามานั่งทำคลิปก็บ่าย 3กว่า <laughs> พอดีแล้วผมว่านะผมได้เดินทาง4 โมงเย็นแน่ๆนะครับประมาณนี้นะทุกคนนะก็มันไม่เสร็จจริงๆอ่ะนะครับ เก่งมากๆเลยขอเป็นกำลังใจให้นะรักษาความดีให้นานๆนะ กดติดตามไม่ได้คนแก่ทำไม่เป็นโอเคผมก็เข้าใจนะ ขนาดผมตอนแรกยังกดติดตามช่องน้องยากเลย ผมเนี่ยต้องเข้าไปใน เพจของน้องต้นข้าวนะจิ้มเข้าไปที่ลิงก์ปุ๊บ แล้วมันจะเข้าไปในหน้าของ Facebook ปุ๊บให้เราใส่รหัสช่องของเราอ่ะคือผมทำช่องอ่ะผมมีรหัส แต่ถ้าเป็นคนอื่นชาวบ้านทั่วไปไม่มีรหัสเพราะว่าไม่ได้ทำช่องเหมือนผม มันเข้ายากครับหรือทางอีเมล account อ่ะ คือ ถ้าใครให้ร้านโทรศัพท์ตั้งอีเมล account ให้ต้องขอรหัสผ่านเข้ามาด้วย นะครับไม่งั้นมันเข้าไปกดติดตามไม่ได้นะ เนี่ยมันก็คือปัญหาเหมือนกันนะมันก็ยากเหมือนกันนะ แต่ผมกดติดตามแล้วนะครับ คิดถึงจะแย่อยู่แล้วกลับมาร้องเพลงไวๆเลยนะครับวันที่25นี่ไง ใจเย็นนะเย็นนะ FC จากออสเตรเลียกดติดตามวันแรกเลยจ้านะครับ เราใจเย็นๆเด้อนะครับ เรานี่คือเชียร์น้องอยู่แล้วนะครับ FC หลายคนโอ้โห ส่วนใหญ่นะครับอาจจะไม่ได้ส่งข้อความอะไรมาแต่สติกเกอร์เนี่ยเต็มไปหมดเลย สติกเกอร์หัวใจเต็มเต็มนะทุกคนนะ รายละเอียดนะทุกคนนะก็2 ทุ่ม นะฮะ2 ทุ่มตรงก็คือทางช่องของน้องต้นข้าวเนี่ย นะครับ ได้กำหนด นะครับได้กำหนดเวลาเอาไว้แล้วนะครับ เขาเรียกว่าตั้งเวลา อัตโนมัติคือคลิปไหนเราจะปล่อยเวลาไหนเราสามารถตั้งเวลาได้ แต่ส่วนใหญ่แมงกะบี้ไม่ได้ตั้งเพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาที่จะตั้งเพราะว่าเราถนัดแบบ ถ้าเราพร้อมแล้วก็ปล่อยเลยอะนะ ไม่มีนะคือบางทีเวลามันคลาดเคลื่อนไง บางที2 ทุ่มเป๊ะก็ไม่ได้บางทีผมก็ต้องเลทอะไรประมาณนี้หรืออาจจะ ปล่อยก่อนหรืออะไรประมาณนี้เนาะนะครับ อย่าลืมนะทุกคนนะเข้าไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอสัมภาษณ์น้องต้นข้าวกันเยอะๆนะครับ มีหลาย คำถามที่ FC อยากรู้โดยเฉพาะเรื่องพ่อ โดยเฉพาะครอบครัวของน้องต้นข้าวเนี่ยเทปเนี้ย จะบอก ทั้งหมด รายละเอียดทั้งหมดเลยว่าพ่อน้องไปไหน แม่น้องไปไหน ครอบครัวอยู่อย่างไร รวมถึงอะไรครับรวมถึงบ้านด้วย นะครับรวมถึงบ้านด้วยนะครับว่า บ้านน้อง ต้นข้าวซื้อหรือยัง ผมคิดว่ามันน่าจะมีนะ ว่าตอนนี้น้องซื้อบ้านแล้วหรือยังหรือว่ายังอยู่ห้องเช่าหรืออยู่ที่ไหน น่าจะมีแหละขนาดเรื่องของพ่อยังมีเลย นะครับผมคิดว่ามีแน่นอน นะครับแล้วก็ไอ้เรื่องที่สำคัญเลย เรื่องใหญ่เลยก็คือเรื่องสัญญาค่ายเพลง ตาม teaser ที่ FC เห็นนะครับ ทางน้องต้นข้าวก็บอกว่าอยากเซ็น ย่านี่ก็บอกว่าอยากเซ็น แต่ความจริงแล้วจะเป็นอย่างไรจะได้เซ็นไหมหรือไม่ได้เซ็น หรือจะอิสระ FC รอชมได้เลยคือต้องบอกว่า คำถามต่างๆนานาที่ FC อยากรู้เนี่ย มันจะอยู่ใน EP นี้ก็คือคลิปนี้เลย เห็นไหมเขาปล่อยมาเป็น EP แรก EP 1นะครับที่ FC เห็นวิดีโอสั้นๆ49 วินาทีเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า teaser นะครับเขาเรียกว่า teaser นะ เพราะฉะนั้นต้องบอกกับ FC ว่า รอเวลานะครับ 2 ทุ่มตรง FC ได้ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะยาวอยู่แหละ เพราะว่าการสัมภาษณ์เนี่ยอย่างน้อยผมว่าขั้นต่ำเวลานะน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมง อย่างต่ำครึ่งชั่วโมงนะ30 นาทีผมคิดว่า น่าจะประมาณนี้ หรือถ้ามันมีเรื่องราวที่คุยเยอะ อาจจะถึง1ชั่วโมงเต็ม นะครับ แน่นอนครับอาจจะถึง1ชั่วโมงเต็มนะครับเดี๋ยวยังไงแมงกะบี้ก็จะทำคลิป วิเคราะห์เล่าข่าวย้อนหลังนะครับ ของแมงกะบี้เองก็ อาจจะเอาภาพมาบางส่วนภาพมาประกอบแล้วก็เอามาเล่าข่าวแล้วก็ สรุป รายละเอียดให้ FC ได้ฟังในคลิปกันอีกทีหนึ่ง นะครับผมเพราะว่าผมจะไม่ดูดคลิปนะเพราะว่าเราเป็นช่องตามถ่ายน้องอยู่แล้ว นะครับผมขอแค่เอามาเล่าข่าวก็พอหยิบภาพมาเล่าข่าวนะครับ หรืออาจจะให้ FC ได้ฟังเสียงบางส่วน นะครับ เอาแค่นี้แหละครับ คือช่องน้องอ่ะนะครับจะได้มียอดวิวเยอะๆนะครับ เพราะว่าจะเป็นคลิปที่ช่องอื่นไม่มี นะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่า จะเป็นคลิปที่ช่องอื่นไม่มีถ้าช่องอื่นดูดไปก็คนอื่นก็มีรายได้นะแต่เราก็ไม่รู้ว่า อะไรยังไงนะครับแต่ว่าช่องแมงกาบี้ไม่ดูดนะครับ ก็แค่แบบ เล่าข่าวบางส่วนนำภาพนำเสียงบางส่วนมาประกอบคลิปเท่านั้นเอง นะครับ FC รอรับชมกันนะครับทั้ง2ทุ่มตรงและก็ย้อนหลัง แมงกาบี้จะวิเคราะห์ข่าวให้ FC ได้รับฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ